สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่
คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พี่ลินต้านะคะ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 5 ค่ะ
พี่แคมป์นะครับ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 5 คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม
และวันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาน้องๆไปทัวร์คณะแพทย์เชียงใหม่กันค่ะ ทั้งสถานที่เรียน จุดเช็คอิน บรรยากาศการเรียนจริงๆของนักศึกษาแพทย์
น้องๆ คนไหนอยากเป็นแพทย์เชียงใหม่ด้วยกัน ตามพวกเรามาได้เลยครับ
การเรียนที่คณะแพทย์มชของเรา ก็จะแบ่งเป็นการเรียนชั้นพรีคลินิกและคลินิก ซึ่งแต่ละชั้นปีก็จะเรียนแตกต่างกันนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับสำหรับชั้นพรีคลินิก หรือน้องๆชั้นปีที่ 2 ปีที่ 3 เนี่ยก็จะได้เรียนที่ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ เพื่อฝึกทักษะและการทดลองต่างๆ ซึ่งก็คือที่นี่นั่นเอง ห้องปฏิบัติการ MD 201 ครับ
ภายในห้องแลบคณะแพทย์มชของเรา นักศึกษาแพทย์จะได้เรียนรู้การทำการทดลอง และทำแลบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์ เช่นแลบจุลชีววิทยา หรือชีวเคมี ซึ่งจำเป็นต่อการเรียนในอนาคตค่ะ และอีกห้องเรียนหนึ่งที่น้องๆปี 2 และปี 3 จะได้มาเรียนกันนะคะ ก็คือห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับก็จะให้เรียนวิชากายวิภาคศาสตร์ เพื่อเป็นการศึกษาโครงสร้างของร่างกายมนุษย์นั่นเองครับ เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นการเรียนแค่ในตำรา แต่เราออกมาศึกษาโครงสร้างจริง ๆ นั่นเองครับ
นอกจากนี้คณะแพทย์มชของเราก็ยังมีพิพิธภัณฑ์กายวิภาคศาสตร์ให้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ซึ่งในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับประกอบไปด้วยห้อง Digital Learning Room ห้องนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังของเราจะเป็น Memorial Room นั่นเองครับ
ปี 4 ถึงปี 6 เราจะเริ่มเข้าสู่การเรียนชั้นคลินิก ซึ่งเราจะได้ลองซักประวัติตรวจร่างกาย ทำหัตถการเบื้องต้น ฝึกซ้อมกับหุ่นจำลอง ก่อนจะไปเจอคนไข้จริง ดังนั้นพี่ๆก็เลยจะพาน้องๆมาดู ห้องฝึกทักษะทางคลินิกและหุ่นจำลองค่ะ
ที่นี่นะครับเรามีทั้งหุ่นจำลอง และก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้เราสามารถฝึกทักษะการตรวจร่างกาย และการทำหัตถการได้นั่นเองครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจหัวใจ ตรวจปอด เจาะเลือด ใส่ท่อ หรือแม้แต่การช่วยฟื้นคืนชีพฉุกเฉิน ทุกอย่างเราจะได้ลองฝึกในห้องนี้ก่อนค่ะ
ที่นี่จึงเป็นเสมือนสนามซ้อมจริง ที่ทำให้เรามั่นใจก่อนจะไปดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลครับผม สำหรับพี่ๆชั้นคลินิกอย่างแคมป์แล้วก็ลินต้าเนี่ยนะครับ นอกจากเราจะฝึกกับหุ่นจำลองแล้ว เราก็จะมาลงสนามจริงกันที่นี่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ นักศึกษาแพทย์ทุกคนจะได้ฝึกปฏิบัติงานจริง ทั้งในวอร์ดผู้ป่วย คลินิก และห้องผ่าตัด ได้เจอคนไข้จริง เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากอาจารย์แพทย์ค่ะ
ซึ่งการได้เรียนรู้กับผู้ป่วยจริงทำให้เราได้ใกล้ชิดกับการเป็นแพทย์อีกขั้นหนึ่งเลยครับ นอกจากสถานที่เรียนแล้ว คณะแพทย์มช.ของเราก็ยังมีมุมพักผ่อน หรือใครอยากจะมานั่งอ่านหนังสือเงียบๆที่นี่ก็มาได้นะครับ ที่นี่ก็คือห้องสมุดคณะแพทย์มช.นั่นเองครับ
ห้องสมุดคณะแพทย์ของเราประกอบไปด้วย 3 ชั้น ที่มีทั้ง co-working space พื้นที่อ่านหนังสือ หรือจะมานั่งดูหนังชิลๆกับเพื่อน เล่นบอร์ดเกม แล้วก็แวะดื่มกาแฟที่นี่ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่เป็นสาย healthy คณะแพทย์มช.ของเราก็มี Sport Complex พื้นที่สำหรับคนรักสุขภาพ
ที่นี่นะครับเรามีฟิตเนสทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ และยังมี co-working space นอกจากนี้เรายังมีสนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล แล้วก็สถานที่ออกกำลังกายอีกเพียบเลยละครับ
เรียกได้ว่าคณะแพทย์มช.ของเราทำให้ชีวิตของนักศึกษาแพทย์เชียงใหม่ มีความสมดุลทั้งด้านการเรียนและด้านสุขภาพเลยนะคะ ที่สุดท้ายที่นี่ก็คือลานพระบิดา แลนด์มาร์คสำคัญของแพทย์เชียงใหม่
ใช่แล้วละครับ ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของคณะแพทย์มช.เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เข้าเรียนแพทย์วันแรก ไปจนถึงการถ่ายรูปในวันเรียนจบ ทุกคนเนี่ยก็จะต้องมาเช็คอินที่นี่กันอย่างแน่นอนครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เราอยากจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกันนะคะ
หวังว่าจะได้เจอน้องๆที่นี่ และมาเป็นครอบครัวแพทย์เชียงใหม่ด้วยกันนะครับ
แล้วเจอกันที่ MedCMU นะคะ
แล้วเจอกันที่ MedCMU นะครับ